ก็ขอมกใจเพิ่นเด้อ แล้วเพิ่นผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็เพิ่นเยี่ยมมาคอยมาเนาะ
แม่น
เด้ เพิ่นว่าลูกก็เห็นหัวของคนส่ำนี้ก็ขอมก
ก็ดีใจหลายเนาะแม่
ทางผู้ใหญ่ใจดี
ส่ำว่าได้ลูกคนใหม่กลับมาเนาะ
แม่น
คันบ่มีเพิ่นกับน้องสาก็คือสิบ่เป็นแบบนี้เนาะ
ให้สุขภาพเพิ่นน่ะแข็งแรงตลอดไป เพิ่นหาเงินหาคำก็เพิ่นร่ำเพิ่นรวย
โดย
ต่อไปเด้อ
คันคือว่า
ใจดี ใจรักใจดี ใจ
เพิ่นบ่ซ่อยก็
ทางไกล
น้องสาก็คือสินอนหันหน้าเข้าแจคือเก่าเนาะ
แม่น เอาหาบีบไปบีบไป สิแม่นมันเจ็บ คือเจ็บบ่
อ๋อ แบบว่าเส้นตอนนั้นนี่คือแบบมันจ่อง แบบว่ามันอันนั้นเนาะ ตอนนี้มันเริ่มแบบว่าคลายโตแล้วเนาะ มันยืดออกแล้ว
แล้วเพิ่นยืนได้แม่ก็เอานั่นที่ดีดผามือใส่หัวแม่ ฟังอยู่นะ
แม่ถ้าว่าตอนนี้น่ะสิบีบได้เนาะ เพราะว่าเพิ่นน้องเพิ่นบ่เริ่มบ่เจ็บแล้ว
เพิ่นหัวเมื่อ
ลุกมาอีกเลย เมื่อยแข้งเมื่อยกวยก็ลุกนอนลง
บางคนหูเมื่อแบบ
บ่มีสติหยังเลยเนาะ
อันนี้เพิ่นจักบ่ได้ บ่ตีได้แม่
แต่มื้อบุญเพิ่นยังไปสองรอบเพิ่นได้สว่างเลย
ได้ยังแม่เพิ่นพาไปเที่ยว
บ่เอาหยัง อยากไป
บ่เอาหยัง
เพิ่นไปเบิ่งสไลเดอร์ เพิ่นได้ยินเสียงเพลงเพิ่นก็เต้นแม่เพิ่นว่า มักม่วน
โอ้ยเนาะ เช้าไวเลยซั่นเด้อ
แต่ก่อนเพิ่นก็เป็นคนมักม่วนเนาะ มักเต้นขนาดแต่ก่อนนี่
ว่าฮ้องเพลงพร้อมเมื่อก่อน
ให้ดีให้เซาไวๆ เด้อนางน้องสาเอ้ย วันที่ 12 นี่เนาะ มีงานบ้านเฮาเนาะ หมอลำเรื่อง
เพิ่นก็เป็นคนมักม่วนอยู่แล้วเนาะ
แม่น
เพื่อฮอดวันที่ 12 ให้แข็งแรงกว่านี้เนาะ มื้อนี้ก็หากะวันที่ 2 ก็ยังอีก 10 มื้อเนาะพี่น้อง
แต่อยู่หน้า <coughs> แม่จับบาจับหยังก็
คิดออกไว้เนาะ คือว่าเนาะ เพราะว่าตอนที่อยู่ไฮ่อยู่นาบัดน้องสาบัดเป็นคนที่ว่าบ่มักเสียงดังเนาะ แบบว่าเวลาไปอยู่ใกล้ทางพ่อแบบพ่อแบบเสียงดังแน่เนาะ ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่เฮ็ดให้น้องย้าน แต่ว่าพอมาอยู่เฮือนแล้ว ทางแม่ก็เป็นคนที่แบบเสียงเบาเนาะ ก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นกินยาก็เฮ็ดให้แบบว่ามันกลมกลืนกันเนาะสว่าง
แม่น
แต่ว่าแม่เพิ่นเสียงเบากับการที่เพิ่นรับประทานยาแล้วมันแบบบ่มีอิหยังกระทบกระเทือนจิตใจเพิ่น มันก็เลยแบบ
เสียงดัง แม่เสียงค่อยเนาะ
แม่น มันก็เลยเฮ็ดให้น้องเพิ่นรู้สึกตัวไวเนาะ แบบว่า
เพิ่นก็มาเยี่ยมอยู่บ่พ่อเพิ่น
มาอยู่ ทนายก็มาเอาโคมเพิ่นฉาก
มาทุกมื้อบ่แม่
มามื้อวานนี้
เพิ่นมาเห็นลูกอาการจั่งซี้แล้วเพิ่นว่าจั่งใดแม่
เพิ่นก็เบิ่งลูกเพิ่น เซาแล้วเนาะ
ถามลูกอยู่บ่
ถามมันก็บ่ตอบนะ บ่ปะ ก็เดียวเบิ่งซื่อ เป็นนี่ได้ลูก เป็นนี่ได้นาง เออ มันก็บ่ปะ
เออ
เป็นนี่ได้นาง เป็นนี่ได้ลูก มันก็นอนเฉยอยู่ แล้วคนกับพ่อมันบ่เข้ากันนะ
แม่นพ่อเป็นคนมักเสียงดังเพราะว่าทางน้องมันเป็นโรคประสาทเนาะ
แม่
คันอยู่กับแม่นี่ถูกต้องแล้วเนาะเพราะว่าแม่เป็นคนอ่อนโยนเสียงเบา <laughs> อ้าวแม่นบ่นาง
นะ
เว้าความจริงในหัวแล้วบัดนี้
อ่า
อยู่กับแม่แล้วให้พู้นเดือนห้าเดือนหกเวียกสิได้ก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดไร่เฮ็ดนาจั่งออกไปนาเนาะ
และเอ่ยเพิ่นว่าอยู่ พู้นน่ะดำนาพุ่นจังออกไปไปดำนาเลยว่ะ
แม่น ออกไป ออกไปตอนนี้ทางแม่ก็บ่ได้มีเวียกเฮ็ดหนึ่งถึงว่าไปไร่ไปนาก็ต้องว่ามีคนหนึ่งที่ว่าเฝ้าน้องสาอยู่แล้วเนาะ
บ่มี แม่
การที่แม่มาอยู่เรือนนี่ มันดีหลายอย่างเนาะหนึ่ง บ่ต้องไปรับไปส่งหลานแบบว่ามาโรงเรียนเนี่ยรับไปนาเพราะว่าอยู่บ้านเพิ่นไปเองเนาะ
ก็ว่าคือมันเช้าก็ เที่ยว ดำนาค่ะ
อืม
แต่ว่าถ้าว่าสมมุติว่าน้องเพิ่นดีเพิ่นเซาคักๆนี่เนาะ แนะนำให้แม่กั้นห้องให้น้องเพิ่นเด้อ
แม่น
กั้นห้องเป็นส่วนตัวมีกลอนล็อกอย่างดีเนาะ
โดย
เพราะว่าน้องเพิ่นก็ใหญ่เป็นสาวแล้วเนาะ
แล้วปะดานน้อยเอื้อน หวังนอนนา เดี๋ยวมันเพื่อนทั้งเทิงเพิ่นก็ปึ้งอยู่อะ
อย่างขี้ได้ถ้าว่าเพิ่นดีเพิ่นเซานี่กั้นห้องให้เพิ่นแล้วก็ให้น้องเพิ่นนอนนำหลานผู้ใหญ่เนาะเพราะว่าผู้นั้นน่ะเพิ่นสิจักความแล้วเพิ่นเบิ่งน้าสาวได้แล้วแต่ผู้น้อยยังบ่จักหยังหั้น
ปะ แม่ งามก็ให้
ถ้าว่าอยู่กับน้องมณีจันทร์น่ะเพิ่นสิเบิ่งแยงน้าสาวได้ ถ้าว่าเพิ่นดีเพิ่นเซาก็บ่อยากให้เพิ่นไปนอนนาเนาะให้เพิ่นมานอนเรือนนำอ้ายนำหลานนี่แหละ
อาจจะควรไปเที่ยว มื้อเช้าไปตอนแลงมา ตอนนั้น เด็กคนบ่ฮู้มือที่เลยเนาะบ่จัก
แม่นบ่รู้เมื่อหยังเลย
ว่าเอ้ยพอให้ พอเว้าลูก แล้วว่ามันยังเด้มันตายครึ่งหนึงเลยได้น่ะว่ะ
แม่น
อืม
แต่ว่ามันเป็นคนเฮาเว้าน่ะว่าแต่เพิ่นน่ะ
แม่น
ว่าแต่พ่อมัน
ถ้าส่ำตอนนี้นี่คันเว้านี่คือสิแล่นหนีเนาะเพราะว่าเพิ่นรู้สึกว่าย้านเด้
แม่น
เว้าใส่เพิ่นเฮ็ดหยังเพิ่นก็คือว่านั่งอยู่แต่แจเพิ่น
แม่น คือว่าแต่ก่อนก็คือคันได้นอนก็นอนเบิดมื้อคันว่านั่งก็นั่งเบิดมื้อเนาะ
บ่ตอนนั้นสิเว้าน่ะ มันขี่กระบอนเหยียกระบอนหั้นเด้
อ๋อเพิ่นคุมสติบ่ได้แล้วเพิ่นบ่รู้เมื่อแล้วเนาะตอนน่ะ
ลำบากหั้นเด้
เออบัดนี้พอ อยากให้เนาะ
มันแม่พัดเอาผู้เดียวเขาบ่ได้
ต้องให้เพิ่นชมช่วย
ก็ได้ให้พ่ อมาเอานำ
อ่า
แล้วก็จมบัดนี้
อ่า
ก็ได้เพิ่นได้ให้นะจะจม
เอ้าอีนางคือเมื่อยแท้มาลูกนอนก็รวยโลด
แต่ว่า ตอนนี้นี่ดีขึ้นหลายเนาะเวลาเพิ่นปวดท้องเพิ่นสิไปห้องน้ำเอง
ไปเอง
อืม
กลางคืนก็เข้าไปเองเหมือนคะแนนเขาใต้ไฟเด้
แต่ว่าเวลาเพิ่นลุกเข้าห้องน้ำทางแม่รู้เมื่อตลอดบ่
บ่เมื่อย
อ๋อเพราะว่าเราแบบว่าเป็นห่วงแบบว่าย้านน้องเพิ่นแบบไปล้มหั้นอยู่หั้นอยู่นี่หั้นน่ะเนาะ
ตอน ยังบ่ฮู้เมื่อแต่เมื่อคืนนี่ หลานเพิ่นมาแต่ดินมันมาแต่ดิน หลานกินข้าวเพิ่นลุกกินข้าวนำ
กินข้าวกลางคืนอีก
กินข้าวคืน
อ๋อตอนจักโมงแม่
ตอน9โมง10โมงหนูจะเข้าไปดินน่ะมา ลุกกินข้าวนำหลาน
เออคือกินความพาแล้วบัดนี้เนาะ
ตอน3-4 ทุ่มเนาะพี่น้อง9
กินไปกินมัน
อ่า
โมง10โมงคือ3ทุ่ม 4ทุ่มนั่นแหละพี่น้อง
ข้าว หากิน กลางคืนเนาะ เฮาก็บ่ได้เฮ็ดแนวกินไว้เด้
เพราะว่าคิดว่ากินตอนแลงก็แล้วเนาะ
ดีแล้วจ้ะ เพิ่นกินข้าวหลายๆ
เอ้า อยากนอนอีกบ่นาง มีแต่ทางเจ้าไปอาบน้ำเด้อ อาบน้ำกินข้าวแลงเด้อ จั่งพักผ่อนกินยา คือทางยาก็เนาะ ทางแม่ก็ให้กินประมาณ 15 นาที หลังจากที่เพิ่นกินข้าวแล้วก็กินโลดเนาะ
โดย
กะเอาแหละประมาณ 15 นาที หรือว่าถามทางลูกหลานเพิ่น ผู้เพิ่นมีโทรศัพท์หั้นแหละ
โดย
บ่จำเป็นต้องว่าเบิ่งตะเว็นนะแม่ เท่ากับว่าเพิ่นให้ชีวิตใหม่กับน้องสา ป๊าด อีหล่า คือช่างเฮ็ดแท้น่ะ บ่เฮ็ด บ่เฮ็ดแบบน่ะ แอวหักลงหั่น ปะโธ่
อย่าเด้อ แอวแฮงน้อยอยู่หั่น
ยากไปเฒ่าอีกค่ะ เบิ่งน้าสาวแน่ เบิ่งหลานแน่
ไล่ไก่นะ
ไล่ไก่
ไก่เข้าเฮือนน่ะพุ้น นอนอีหละอีเลืออยู่ เมื่อยบ่ ไปดีบักเต้นบ่
ดีแล้ว ทางแม่ได้ชีวิตลูก ได้ชีวิตใหม่เนาะ สำหรับเกิดใหม่เนาะ เพิ่นให้ชีวิตน้องสาใหม่ เอ้า
หัวแล้วบัดนี้ เออ
อารมณ์ดีเนาะมื้อนี้เนาะ มีแต่ยิ้ม เอ้า มันยังบ่หอมแก้มน้าสาว อันนั้นเฒ่าเลย หอมแก้มน้าสาวบ่ดูหา
ได้แล้วฮะ ฮะ ก็สิได้ขอโตเมื่อยเนาะ มาเยี่ยม
แม่น
ยามน้องสาเนาะ
ทางน้องสาก็ไปหาอาบน้ำกินข้าว อาบน้ำแล้วกินข้าวแล้วก็กินยานอนเด้อนางเด้อ ปกติก็นอนแต่หัวแลงอยู่แล้วเนาะ
นอนแต่หัวแลง
ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงแหละ
นอนเช้าทำเมื่อตื่น
เจ้าคักจ้าบัดนี้เนาะ
แม่น ให้ดีให้เซาคักๆ เพื่อฮอดวันที่ 10 นี่ให้หันแฮง ให้เลยลงไปเบิ่งหมอลำเรื่องนำกันเด้อ เพราะว่าเฮือนใกล้วัดเนาะ จั่งใดก็นอนบ่หลับ เพราะว่าเสียงดังเนาะแม่
แม่น
ก็สิบ่รบกวนเพิ่นแหละเนาะ สว่าง
แม่น
สบายดีเด้อแม่ สบายเด้อน้องสา
แม่กับน้องสาเนาะ กับหลานน้อย
โดย สบายดี
มื้อหน้ามื้อในสิมาเยี่ยมยามอีกเด้อเซาไวๆ
แม่น โดย โดย สบายดี
สบายดี
โอเคเนาะพี่น้อง ก็ได้ไปหาทางน้องสาเพิ่นแล้วเนาะ ทางน้องเพิ่นก็อาการก็ดีขึ้นหลายเนาะ เวลาเฮาเว้ากับเพิ่นก็ยิ้มเนาะ เพิ่นฟังรู้เรื่องเนาะ แต่ว่าเพียงแต่ทางน้องเพิ่นบ่ตอบซื่อเนาะ แต่ว่าเฮาเว้าหยังนี่เพิ่นฮู้ แต่บางคำที่เพิ่นนั่นเพิ่นก็ยิ้มหัวเนาะ แต่ว่าเพิ่นบ่สามารถที่แบบว่าตอบเฮาเนาะ เพราะว่าถ้ากับแม่เพิ่น เพิ่นสิเว้าเนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณ FC ทุกคนเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปแต่ต้นจนจบเนาะ ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ อายุมั่นยืน ร่ำรวย ร่ำรวยเนาะ คิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะ ให้พบพ้อแต่เงินแต่ทองเด้อ ถ้าว่าทางสาวบุญหลายเว้าผิดก็ต้องขอโทษขออภัยนำ FC เบิดสู่ผู้สู่คน เบิดสู่หม่องสู่บ่อนเนาะ ก็อย่าฟ้าวเบื่อหน่ายกันเด้อพี่น้องเนาะ ที่ว่าสาวบุญหลายมาหาน้องสาทุกมื้อทุกมื้อก็เนาะ เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ สำหรับคลิปนี้ทางสาวบุญหลายได้ขอจบไปก่อน สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสบายดี สบายดี